เออ เออ คุณอ่ะบื้ย โอ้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  โอ้ โอ้ เดี๋ยวจันจ้ามาไป ชี้หางจีหางจุดจุด อ่ะเจ้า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 บื้อเก่งแท้ อะโจเก่งแท้พุ่นนะ เฮ้ยเก่งขนาด เอาไหมบุงกุนเอาไหมบุงดู เออซาขนาดเลยว่ะ เก่งจริงนะตัวแค่นี้ เฮ้ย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  เออชึบชึบ เออ ปวดหนาขาหลัง ตัวแค่นี้จะตกมันเหมือนพี่ดาวแล้วเหรอ เอาเอา ไอ้ยะไอ้ยะ เออเออเออ ลงออก
ครับมีคนดูเยอะจัง แล้วเป็นสาวพี่น้องทำไปสี่คน
เออ ชึกชึกเอ้ยเอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ
น้อง
เอ้ยอึบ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  เอ้ยยะ เอาเอา
ดีมากเลย
รับหน่อยค่ะ เออเออเออ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
อยากไปหาอบอุ่นไม่ไปไม่ได้อยู่คนละจังหวัด อยู่
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยไอ้โจ
จังหวัดอยู่ไกล
เออ ไอ้โจ
จริงๆแล้วก็สนิทสนิทกับพ่อควานอบอุ่นนะ แต่อยู่ไกล ก็เลยไม่ได้ไป จุดไหนอยู่ใกล้ๆผม
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวให้วัวมาทำพุทก่อนเรา จะเข้าไปถ่ายแฟชั่นเรา อ๋อ
พูดน่ะ
อุ้มบุญ
พูดน่ะพูดน่ะ
คิดว่าเป็นอบอุ่น
พูดน่ะพูดน่ะ
ครับอุ้มบุญพ่ออุ๊ดอ๋อได้ครับ อุ้มบุญก็
น่ะดูเสียงนะ ขอเสียงแน่จันเจ้า จันเจ้าขอเสียงหน่อยหุยหุยหุย หุย จันเจ้าขอเสียงหน่อย
ไกลจากโคราชอยู่ประมาณยี่สิบสองกิโล ก็เวลาจันเจ้ากับตัวพี่วันนี้แสบทั้งคู่เลยครับ
โอ้ดูพี่ดาว
วันที่ไปหากับ
ทางนู้นก็ตกมันแล้ว จันเจ้าก็ตกมันพี่ดาวก็ตกมันเอา โอ้เสียงดีแท้วะ จันเจ้าขอเสียงหน่อย
จันเจ้าโดน ตัวอะไรมานะครับ
จันเจ้าขอเสียงหน่อย เอา อู้
บอลนะครับ
ไอ้เจ้า ไอ้โจ ใบไม้ใบเดียวก็เฟี้ยวได้เหมือนพี่ดาวเลยเอา เอาทางนู้นเอาทางนี้กระเลนเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวดูจันเจ้าก่อนแป๊บ เออ ส่วนทางนู้นเอาแล้วไปดูทางนู้นต่อ พี่เดือนกับน้องดาว ดูค่ะ เออ ดูนะ ความบันเทิงกำลังจะเกิดขึ้น เออ เออ เออ
ยั่วยั่วพี่เดือนไม่ได้เล่น
เออ นานแล้วพี่เดือนไม่ได้เล่นแบบนี้นะ ตั้งแต่ทำไอ้ปลูกหญ้าเริ่มปลูกหญ้าเลย เออ ต่ำ อ่ะพี่เดือนเคาะตูดหน่อยตูดใครใหญ่ๆอ่ะเคาะหน่อย พี่เดือนเคาะตูดหน่อย ระวังขาหลังพี่เดือนนะดาว
หายากเลย
ระวังขายาวๆพี่พี่เดือนนะ เออ เออ คุณอ่ะบื้อ โอ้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  โอ้ โอ้ เดี๋ยวจันจ้ามาไป <laughs> เออ เดี๋ยวจันจ้ามาไป เนี่ยจันจ้ามาผูกเสานี่
เดี๋ยวให้ที่เราติดตาม
เออ เอฟ ซี เราติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ อี พี ต่อไปนะว่าจะสนุก นะคะแล้วก็บันเทิงขนาดไหนรอลุ้นกันนะ เออเออ ดูยิ้มแพ้แว่เลยดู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 ปากห้อยๆดูดูเออมีความสุขหลายค่ะ เออ นานแล้วนะหนูไม่ได้ปลดปล่อยเออเอาเต็มที่เลยครับ เอาปลดปล่อยให้เต็มที่เลยครับผม เออ เออดู น้องดาวกับพี่เดือนนะ สองพี่น้องอลเวงนะ เออ พี่เดือนนี่เป็นพี่ชายคนโตนะ อายุ สิบสามปี บริบูรณ์แล้วนะ สิบสามปีเต็มนะ ส่วนน้องดาวของเรา วันที่ห้าสิงหานี้ก็หกขวบนะ โจโจลื่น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 โอ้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 ขาเลยฉีกโอ้โอ้โอ้มืน โอ้โอ้ ดาว เออ พัง พอเลินพังพัง แล้วเอาบ่ถึงพี่แล้วก็ใส่อารมณ์ ตีพี่เดือนไม่ถึงอ้าลูกข่อยมื่น ตีพี่เดือนไม่ถึง ใส่อารมณ์แล้ว เอ้ยโจ เออ เฮ็ดอึงลึงอยู่เบิง เมื่อน่ะเพิ่นเครียด <laughs> งอนและโกรธแล้ว เล่นกับพี่เดือนไม่ถึง ถ้ามุเตอถึงกันก็ตีกันเนาะ เอ๊ะ เออ เออ ถ้าชอบคลิปโลนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับสามพี่น้องนี้ด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ